สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆหลายคนถามพี่ปุ้ยว่าพี่ปุ้ยครับ คอร์ดนี้เราจะดีดกี่เส้นแล้วมีวิธีการพิจารณายังไงนะครับคลิปนี้พี่ปุ้ยจะมาเฉลยคำตอบทั้งหมดให้น้องๆแล้วก็มีเทคนิคการจำง่ายๆด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วไปชมกันเลยครับ ครับผมคลิปนี้พี่ปุ้ยตั้งเสียงเป็น E standard นะครับสายหนึ่งเสียง E นะครับหรือเสียงมี สายสองเสียง B นะครับหรือเสียง T สายสามเสียง G นะครับหรือเสียงซอน สายสี่นะครับเสียง D หรือเสียงเร สายห้านะครับเสียง A หรือเสียงลา แล้วก็สายหกนะครับเสียง E อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือเสียงมีนั่นเองนะครับตรงนี้แนะนำให้ท่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ประโยชน์ ในการหาว่าคอร์ดไหนดีดกี่เส้นนั่นเองนะครับทีนี้ให้เราพิจารณานะครับอย่างแรกที่เราจะต้องรู้คือ แต่ละเส้นนะครับโดยเฉพาะสายสี่สายห้าสายหก คือเสียงอะไร บางคนจะจำไปเลยว่าคอร์ด C ดีดห้าเส้นครับ คอร์ด D ดีดสี่เส้นครับ คอร์ด E ดีดหกเส้นครับ ถ้าการจำแบบนี้บางทีน้องๆอาจจะสับสนได้ถ้าน้องๆท่องสายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือถ้าคอร์ดไหนที่ขึ้นต้นด้วย D ขึ้นต้นด้วย A ขึ้นต้นด้วย E เห็นไหมครับก็คือสายเปิด อ่าสายสี่ ขึ้นต้นด้วย D สายห้าขึ้นต้นด้วย A สายหกขึ้นต้นด้วย E เพราะฉะนั้นสามคอร์ดนี้นะครับถ้าเกิดว่า คอร์ดอะไรก็ตามอย่างเช่น E minor ขึ้นต้นด้วย E เราก็ต้องดีดหกเส้นเพราะว่า root อยู่ที่สายหก อ่าคอร์ดอะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย A อย่างเช่น A minor หรือ A หรือ เอ เซเว่น ก็ขึ้นต้นด้วย คอร์ด A แล้วก็ดีดห้าเส้น เพราะว่ามีเสียง A เป็นเสียง root คอร์ดไหนก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย D นะครับเราจะต้องดีดสี่เส้น เพราะว่าสาย root อยู่ที่สายเปิดเสียง อ่า D นะครับอยู่ที่สายสี่นั่นเอง อันนี้ก็คือหลักการพิจารณาง่ายๆนะครับอ่าสรุปกฎข้อแรกคือถ้าคอร์ดไหนขึ้นต้นด้วย D ขึ้นต้นด้วย A ขึ้นต้นด้วย E นะครับเราจะ จับ root สายสี่สายห้าสายหกตามลำดับพี่ปุ้ยขึ้นตัวอักษรให้นะครับอันนี้คือให้ไปท่องทีนี้เราท่องแค่นี้แหละ ต่อมาครับกฎข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์ดทาบ นิ้วชี้เราทาบสายไหน ให้เราดีดเท่านั้นเส้น ยกตัวอย่างนะครับที่พี่ปุ้ยเคยลงไว้ สี่สิบแปด คอร์ด จับได้ในคลิปเดียวนะครับ root อยู่ที่สาย หก เห็นไหมครับ นิ้วชี้จับสาย หก นั่นหมายความว่าถ้าเราพิจารณารูปทรงทั้งหมด อย่างเช่นตอนนี้คือพี่ปุ้ยจับคอร์ด F อยู่ ถ้าพิจารณาคอร์ด F อย่างเงี้ย นิ้วชี้พี่ปุ้ยกดสาย หก เพราะฉะนั้นคอร์ดเนี่ยดีด หก เส้น อ่า แล้วก็ อี พี ต่อมาพี่ปุ้ยบอกว่า หกสิบ คอร์ด อ่า หกสิบ คอร์ด นั่นก็คือ root อยู่สาย ห้า เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ดอะไรก็ตามที่เราทาบแบบนี้ให้เราดีด ห้า เส้น เพราะฉะนั้นกฎข้อที่สองคือจำนิ้วชี้ นิ้วชี้กดที่สายไหนแบบคอร์ดทาบให้ดีดเท่านั้นเส้นนะครับ ทีนี้กฎข้อต่อมามันจะมีบางคอร์ดนะครับที่อาจจะไม่ใช่นิ้วชี้ อย่างเช่นคอร์ด G คอร์ด C เห็นไหมครับ คอร์ด G คอร์ด C อย่างเงี้ย ให้ดูนิ้วที่กดสายที่อยู่ด้านบนที่สุดเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คือกฎข้อสุดท้ายนะครับ กฎข้อที่สาม อย่างเช่น พี่ปุ้ยจับคอร์ด C นิ้วนางพี่ปุ้ยกดอยู่บนสาย ห้า เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้ก็เลยดีด ห้า เส้น เห็นไหมครับ อ่า ดีด ห้า เส้น ทำไมเราไม่ดีด หก เส้น เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกฎข้อหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย E ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย A และไม่ได้ขึ้นต้นด้วย D ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนิ้วไหนที่อยู่บนสุด ในที่นี้ก็คือนิ้วนางอยู่บนสุดคือสาย ห้า เราก็ดีด ห้า เส้น ต่อมาคอร์ด G นิ้วไหนที่อยู่บนสุด อ่า น้องๆลองดูครับ ในที่นี้ก็คือนิ้วนางใช่ไหม นิ้วนางมันอยู่บนสุดคือสาย หก เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้ก็เลยดีด หก เส้นนั่นเอง เห็นไหมครับ สรุปมีกฎอยู่ สาม ข้อ กฎข้อแรก คอร์ดที่ขึ้นต้นด้วยตัว E ขึ้นต้นด้วยตัว A ขึ้นต้นด้วยตัว D ให้ดีดตาม root เลย ให้ดีดตามสายนะครับ คอร์ด E หก เส้น คอร์ดขึ้นต้นด้วย A ห้า เส้น คอร์ดขึ้นต้นด้วย D สี่ เส้น กฎข้อต่อมา นิ้วชี้ ดัชนีคือบางฝรั่งเรียกว่า index ก็คือดัชนีนั่นเอง นิ้วชี้ทาบเท่าไหร่ให้ดีดเท่านั้นเส้น ในกรณีนิ้วชี้ทาบสาย หก อย่างเช่นคอร์ด F ดีด หก เส้น ในกรณีที่นิ้วชี้ทาบสาย ห้า อย่างเช่นคอร์ด B คอร์ด B minor ดีด ห้า เส้น อันนี้ครับกฎข้อต่อมานะครับ สุดท้ายกฎข้อสุดท้ายคือถ้าไม่อยู่ในสองข้อเมื่อกี้ให้ดูนิ้วที่มันกดสายเบสที่อยู่บนสุด อันนี้พี่ปุ้ยเรียกสายเบสนะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือสาย สี่ สาย ห้า สาย หก นี่แหละที่เรียกที่เราเล่นนะเป็นเสียงเบสนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์ด C เห็นไหมครับ อยู่บนสุดคือสาย ห้า เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้ดีด ห้า เส้น คอร์ด G อยู่บนสุดสาย หก เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้ดีด หก เส้น กฎสามข้อนี้นะครับจำไว้นะครับเราจะได้ไม่หลงนะครับส่วนใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมว่าคอร์ดที่พี่ปุ้ยบอกต่างๆนานามันมีอะไรบ้างเนี่ยพี่ปุ้ยแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับให้เราเข้าไปอ่าก็จะมีพาจับคอร์ดสี่สิบแปดคอร์ดพาจับคอร์ดหกสิบคอร์ดประมาณนี้นะครับให้เราไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ ส่วนน้องๆคนไหนที่ชอบใจอยากเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยในการทำคลิปต่อไปพี่ปุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือใครที่เป็นมือใหม่กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนน้องๆที่สับอยากสนับสนุนพี่ปุ้ยนะครับผ่านการเป็นสปอนเซอร์สมาชิกช่อง อ่าแล้วเดี๋ยวสิ้นปีพี่ปุ้ยมีแจกกีตาร์สองตัวด้วยนะนั้นก็สามารถที่จะกดปุ่มสมัครสมาชิกนะครับที่ด้านล่างได้นะครับรายเดือนสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะได้เข้าถึงคอนเทนต์ Exclusive อ่าคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิกด้วยแล้วก็สามารถใช้อีโมจิ ที่เป็นรูปกีตาร์เท่ๆที่พี่ปุ้ยสร้างไว้ให้ได้นะครับอันนี้ก็คือสาระทั้งหมดในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะครับความขยันความอดทนเท่านั้นที่จะทำให้เราผ่านจุดนี้ไปได้นะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ